สวัสดีครับ ช่องทำอยู่ทำกิน chanal ครับ นี่คือน้ำอ้อยที่เราคั้นนะครับผม ชั่งได้ อ่าสี่กิโลกับอีกแปดขีดนะครับผม หลังจากนั้นเราหักภาชนะที่บรรจุ น้ำอ้อยออกนะครับ ซึ่งจะเหลือน้ำอ้อยจริงๆแค่ สี่กิโลกับอีกสองขีดนะครับผม หลังจากนั้นแล้วเราก็จะ นำมาต้ม แล้วก็กวน ให้น้ำอ้อยเป็นน้ำตาลว่าจะได้กี่กิโล การกวนน้ำอ้อยหรือต้มน้ำอ้อยให้เป็นน้ำตาลโอทึงนะครับผม เราจะต้อง สังเกตฟอง ของการเดือดให้ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าฟองเล็กๆ เขาเรียกว่า ฟองรังผึ้งนะครับ ขั้นตอนนี้ฟองก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งสังเกตได้ เขาจะเรียกว่า ฟองรังแตนนะครับผม
อ่านี่ครับ ฟองจะใหญ่ขึ้นนะครับสังเกตไหมครับ เห็นไหมครับ อืม ฟองที่ขึ้น ฟองอากาศที่ขึ้น หรือมันเดือดขึ้นเนี่ย มันจะใหญ่นะครับฟองเขาจะใหญ่ขึ้นนะ อ่า ถึงขั้นนี้ก็เรียกว่า ฟองรังต่อ ง่ายๆฟองรังต่ออืม ใกล้แล้วครับเนี่ย นี่ครับใกล้แล้ว ใกล้จะได้ที่แล้วครับ ช่วงนี้ถ้ายกลงก็จะเป็น น้ำไซรัปครับผม ไซรัปได้ครับ ยังเป็นน้ำอยู่ เหนียวเหนียวนะครับ เราจะทำ น้ำตาลโอทึงนะครับหรือน้ำตาลสีลำนะครับ อ่า หรือบางคนก็เรียกว่าน้ำตาลทรายแดงนั่นเองนะครับ เก็บกิน เก็บไว้ใช้ไว้กินได้นานๆนะครับ น้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้น เราสามารถแปรรูปได้ นะครับโดยไม่ต้องไปเสียเงิน ซื้อน้ำตาล นะครับอ้อยเรามีเราก็มาแปรรูปเป็นน้ำ น้ำตาลนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้ที่แล้วครับ อ่าครับฟองสังเกต สังเกตเอาฟอง ใกล้แล้วครับ นี่ก็ ฟองจะเริ่มยุบแล้วครับสังเกตเอาครับ ฟองเริ่มยุบลงครับ ฟองก็จะเริ่มยุบลงนะครับ เดือด เขาจะเดือด มากขึ้นนะครับเดือดเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเยอะๆอืมสังเกตใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ช่วงนี้ก็ เราก็จะ มีกลิ่นไหม ดูดิ อืมมีกลิ่นนะฮะมีกลิ่นนิดนึงนะ ใกล้แล้วครับ นี่ครับ อ่าได้ที่แล้วครับเดือด อืม นี่ครับ ฟองลักษณะนี้แหละครับ ที่เรา ถึงจุดที่จะเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ครับ ดูครับดู นี่ครับการเดือด หรือ หรือเรียกเดือดอย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำเซาะทรายนะครับ ลักษณะการเดือดของเขาแบบนี้เรียกเซาะทรายครับ นี่ก็เสร็จ เสร็จแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ นับไปอีก ห้านาทีครับ นี่ครับ ได้ที่แล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ ปิดไฟนะครับ ปิดไฟเลยครับ ถ้า ใครกวนน้ำตาล ที่มีฟองลักษณะนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ปิดแล้วครับ นี้ก็รอให้เขา ให้เขาเย็นตัวลงนะครับ หลังจากเย็นตัวลงแล้วก็ จะได้บดให้เขา ละเอียดเหมือนรำเลยนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ วิธีการแปรน้ำอ้อย เป็นน้ำตาลนะครับ เราก็เย็นเลย เย็นลงรอเย็น รอเขาเย็นตัวลงนะครับ <coughs> กลิ่นหอมเลยนะครับ กลิ่นหอม สีสวยๆอย่างนี้ เริ่มจะเย็นตัวลงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะรู้ว่า น้ำอ้อยสี่กิโลกับอีกสองขีดจะได้น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง หอมครับหอม บดลงไปเลยครับ ปรุงอาหารทุกอย่างฮะ นี่ครับปลอดสารพิษสารเคมีนะครับ ทำเองครับ น้ำตาลทำมือครับผม อ่านี่ครับ อ่า อันนี้ก็ได้กี่กิโลเนาะนี่ เดี๋ยวเรา เอาไปชั่งดู ว่า จะได้กี่กิโลครับ จากน้ำอ้อยสี่กิโลกับอีกสองขีด จะได้น้ำตาลโอทึงกี่กิโล นะครับ จากน้ำอ้อยสดนะครับ จากน้ำอ้อยสดสี่กิโลกับอีกสองขีดนะครับ สี่กิโลกับอีกสองขีด มาเป็นน้ำตาลโอทึงนะครับ จะได้ นี่ครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ จะได้ เจ็ดขีดนะครับ จะได้น้ำตาลทราย ทรายแดงเจ็ดขีดนะครับ ได้เจ็ดโอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ ทำ กวน กวนน้ำอ้อยมาเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายสีรำนะครับ แปรรูปไว้กินนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ถูกใจก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม